อ้าวสาธุ วันนี้เรามาขอหวยต่อ <coughs> มาขอหวย เจ้าไข่วัดสุทธารามต่อ
รอโยม รอโยมขาประจำมา ก็โทรมาอยู่ หาทำแล้วอ่ะ
อืม
ยังไม่มา
อ้าวสาธุงวดที่แล้วก็ได้นะ บุตรสัพพะคะวะโต อืมธูปจะหมดละ <coughs> โอ้มันจะแบงค์ใหญ่เว้ย สองแปด สาธุ งวดที่แล้ว สามเก้าสามงวดนี้ต้องขอโชคเลยแล้ว อืม อ่า อ่าวันนี้ สิบหกเมษายนขอ ขอโชคก่อน <coughs> ไม่ต้องเลือก เลขอะไรวะ หนึ่งสอง หนึ่งสองเอาใหม่เอาอย่าง <coughs> แล้วก็อั้นนะหนึ่งสอง สองสาม อ่ะพอหนึ่งสองกับสองสามสองหนึ่งสอง สาธุ สิบหกเมษายนหนึ่งสองกับสองสาม สิบหกเมษายนเสี่ยงซีได้ หนึ่งสอง กับสองสาม แล้วก็ได้ได้ธูปมาด้วยได้ไปจุดธูปดู งวดที่แล้วธูปได้สามตัวล่างสามเก้าสามเดี๋ยวงวดนี้เราไปดูก่อน สิบหกเมษาว่าจะได้อะไร มีท้าวเวสสุวรรณสาธุสาธุ ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ที่สุด โลหะองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสาธุ อืม